สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้เนี่ยก็มีข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องของการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของรัฐบาลนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นสามประเด็นด้วยกันนะครับในประเด็นแรกก่อนนะครับก็คือ สำนักงานประกันสังคมเนี่ยเขาได้มีนโยบายในเรื่องของการลดอัตราเงินสมทบประกันสังคม นะครับเพื่อเป็นการช่วยนายจ้างและก็ผู้ประกันตนในพื้นที่น้ำท่วมเป็นเวลาหกเดือนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า นะครับ อ่าทีนี้ ในเรื่องที่สองเนี่ยก็คือกรณีที่ผู้ประสบอุทกภัยนะครับอ่าเอกสารสำคัญสูญหายนะครับท่านสามารถที่จะไปขอรับหนังสือรับรองผู้ประสบภัยจากท้องถิ่นแล้วไปจัดทำใบสำคัญต่างๆที่สูญหายได้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันในรายละเอียดต่อไปนะครับในเรื่องที่สามเนี่ยก็คือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้เร่งสำรวจประชาชนเพื่อที่จะให้ได้รับเงินค่าล้างโคลนบ้านละ หนึ่งหมื่น บาทให้เร็วที่สุดนะครับตรงนี้นอกเหนือจากเงินเยียวยาช่วยเหลือนะครับ เรามาดูในเรื่องแรกกันก่อนนะครับก็คือสำนักงานประกันสังคม เขาลดเงินสมทบช่วยนายจ้างและก็ผู้ประกันตนในพื้นที่น้ำท่วมเป็นเวลาหกเดือน นะครับตรงนี้เนี่ยสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า นะครับคุณผู้ชมเฉพาะในพื้นที่น้ำท่วม สี่สิบเอ็ด จังหวัดเป็นเวลาหกเดือนก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปถึงปีหน้านะครับมีนาคมปีหน้าเลยนะครับโดยเขาจะปรับลดดังนี้นะครับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และนายจ้างเนี่ยจากเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเหลือเพียง สามเปอร์เซ็นต์ นะมาตรา สามสิบสาม นะครับจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยจาก สี่ร้อยสามสิบสอง บาทเหลือ สองร้อยแปดสิบสาม บาทอ่าอันนี้ที่เขาจะลด เงินสมทบเป็นเวลา หก เดือนนะครับอ่าทีนี้ นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังขยายเวลาในการยื่นแบบรายการแสดงการส่งเงินสมทบของนายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า เนี่ยในงวดเดือนกันยายน หกเจ็ด อ่าเป็นภายในวันที่ สิบห้า มกราคม หกแปด งวดเดือนตุลาคม หกเจ็ด เป็นภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกแปด งวดเดือนพฤศจิกายน หกเจ็ด เป็นภายในวันที่ สิบห้า มีนาคม หกแปด งวดเดือนธันวาคม หกเจ็ด เป็นวันที่ สิบห้า เมษายน สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับกรณีที่ว่างงานจากเหตุสุดวิสัยเนี่ยผู้ประกันตนก็ยังสามารถได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างนะครับ ถ้าเราว่างงานเนี่ยสูงสุดไม่เกิน หก เดือนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีมาตรการช่วยเหลือทางด้านค่ารักษาพยาบาลสำหรับผู้ป่วยโรคไตและการฟอกเลือดรวมถึงการดูแลผู้ประกันตนและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ เพราะนั้น ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า ในพื้นที่ประสบอุทกภัย หก สี่สิบเอ็ด จังหวัดนะครับ ลดเงินสมทบเป็นเวลา หก เดือน ตั้งแต่ตุลาคมไปถึงมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ต่อมาเรามาดูในเรื่องที่สองนะครับ ผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ถ้าเอกสารชำรุดสูญหายเนี่ย สามารถขอใหม่ได้นะครับ โดยให้ท่านติดต่อที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ โดยศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่ม หรือสปช.เนี่ยเขาได้แจ้งนะครับ สำหรับประชาชนที่เอกสารสำคัญสูญหายเช่นอะไรบ้าง เช่นบัตรประจำตัวประชาชน โฉนดที่ดิน ใบรับรอง หรือหนังสือสำคัญของทางราชการเนี่ยท่านสามารถขอรับใหม่ได้ โดยให้ท่านขอรับหนังสือรับรองผู้ประสบภัย ประเภทบุคคลธรรมดา จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับ หนังสือรับรองผู้ประสบ ภัยประเภทบุคคลธรรมดา จากอบต.จากเทศบาลที่ท่านอาศัยอยู่นะครับ แล้วนำเอาหนังสือรับรองฉบับนี้เนี่ยไปดำเนินการขอรับเอกสารสำคัญในขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ โดยทั้งนี้นะหนังสือรับรองผู้ประสบ ภัยประเภทบุคคลธรรมดาเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ในการประกอบเพื่อขอรับเงินเยียวยาตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ท่านต้องนำหนังสือรับรองตรงนี้ว่าท่านเป็นผู้ประสบภัยไปใช้ประกอบในการรับเงินเยียวยาจากจากรัฐบาลนะครับ ทั้งการเยียวยาเหมาจ่ายครัวเรือนละ เก้าพัน บาท และเงินช่วยเหลือในการล้างโคลนหลังละหมื่นหลังละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ต่อมาในเรื่องที่สามนะครับ ก็คือเรื่องของเงินล้างโคลน หนึ่งหมื่น บาทนี่อันนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือ กระทรวงมหาดไทยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขากำลังเร่งสำรวจพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ได้รับค่าล้างโคลนหลังละหนึ่ง หนึ่งหมื่น บาทให้เร็วที่สุดนะครับ หลังจากที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้รายงานให้คณะรัฐมนตรีรับทราบกรณีกรมบัญชีกลางอนุมัติให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ซึ่งประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินเนี่ยสามารถที่จะใช้เงินทดลองราชการเป็นค่าช่วยล้างดินโคลนรวมทั้งซากวัสดุต่างๆที่ ในอยู่ ในที่อยู่อาศัยของประชาชนซึ่งเป็นผู้ประสบอุทกภัยนะครับในอัตรา หนึ่งหมื่น บาทต่อหลัง โดยทั้งนี้เนี่ยเขากำชับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อุทกภัย ให้คำแนะนำอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในขั้นตอนต่างๆนะครับ เช่นการประชาสัมพันธ์ การยื่นคำขอ การลงพื้นที่สำรวจ และประชุมพิจารณาอนุมัติให้เป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือค่าล้างโคลนหลังละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยอันนี้เป็นคนละส่วนกับเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยครัวเรือนละ เก้าพัน บาท อันนี้คนละส่วนกันนะครับ เป็นตรงนี้ได้ต่างหากสำหรับหลักเกณฑ์เบื้องต้นเนี่ยบ้านเรือนที่จะได้รับการช่วยเหลือหลังละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเป็นค่าล้างโคลนนะครับเขาก็จะจ่ายตามความจำเป็นความเหมาะสม แล้วก็ไม่รวมถึงที่อยู่อาศัยที่เสียหายทั้งหลังนะครับหรือที่ส่วนราชการส่วนอื่นๆดำเนินการให้ความช่วยเหลือเรียบร้อยแล้ว ส่วนกรณีที่มีหน่วยงานเข้าช่วยเหลือทำความสะอาดบางส่วนแต่เจ้าของที่อยู่อาศัยยังต้องจ้างแรงงานซื้อเครื่องมือเข้าเข้ามาทำความสะอาดเพิ่มเติมก่อนเข้าพักอาศัยได้ตามปกติตรงนี้ทางคณะกรรมการจะลงพื้นที่สำรวจเป็นรายกรณีไปนะครับนี่ก็เป็นสามเรื่องนะครับสามเรื่องที่นำมา ฝากคุณผู้ชมนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของรัฐบาลนะครับ